บรรดาเกษตรกรทั้งหลายค่ะ รวมกลุ่มกันแล้วก็ไปขึ้นทะเบียนกับกฟกกันเลยนะคะ เพราะว่าสิทธิประโยชน์ดีๆรออยู่ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูอาชีพเกษตรกรของตัวเองแก้ไขปัญหาหนี้สินที่มีอยู่ได้รับสิทธิ์ รับเงินทุนฟื้นฟูอาชีพ ได้มีการพัฒนาองค์ความรู้ของตัวเอง ย้ำว่าเป็นการขึ้นทะเบียนฟรีนะคะ วิธีการขึ้นทะเบียนเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ จะต้องรู้ก่อนนะว่ากลุ่มของตัวเองเป็นแบบไหน กลุ่มแรกจะต้องเป็นกลุ่มเกษตรกรที่รวมตัวกันไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ คนค่ะ ส่วนกลุ่มที่สองก็คือนิติบุคคลที่มีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับการเกษตรกรรมไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์หรือว่าวิสาหกิจในชุมชน ถ้ารู้แล้วว่าตัวเองอยู่กลุ่มไหนอ่ะฟังกันต่อว่าเตรียมเอกสารยังไงนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มแรกก็คือกลุ่มเกษตรกรที่รวมตัวกันไม่เกิน ห้าสิบ คนเนี่ย เอกสารก็จะประกอบประกอบไปด้วยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่ยื่นคำขอ เอกสารแสดงประวัติกลุ่มและที่ตั้งสำนักงานนะคะ ข้อที่สามก็คือระเบียบและข้อบังคับการประชุมไม่ว่าจะเป็นวิธีการสมัครวัตถุประสงค์สิทธิและหน้าที่ของสมาชิก ส่วนข้อที่สี่ก็คือรายชื่อคณะกรรมการและสมาชิกข้อนี้นะ อย่าลืมเอาสำเนาทะเบียนบ้านของทุกๆคนไปด้วย ข้อที่ห้าเอกสารประกอบที่แสดงว่าในกลุ่มมีการทำกิจกรรมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ส่วนข้อที่หกก็คือรายงานการประชุมและก็หนังสือมอบอำนาจในกรณีที่ให้คนอื่นมาลงทะเบียนแทน ส่วนกลุ่มที่สองนะคะก็คือกลุ่มนิติบุคคลอันนี้เตรียมเอกสารอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเหมือนกันนะคะ ก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของกรรมการผู้แทน ข้อที่สองเอกสารแสดงสถานะของนิติบุคคล ข้อที่สามค่ะรายงานการประชุมที่มีมติให้มาขึ้นทะเบียนในวันนี้ ข้อที่สี่รายชื่อคณะกรรมการและสมาชิกพร้อมสำเนาทะเบียนบ้านและข้อที่ห้างบดุลปีล่าสุด เตรียมเอกสารกันพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ไปยื่นที่สำนักกองทุนพัฒนาและฟื้นฟูเกษตรกร หรือว่าสำนักงานสาขาทุกจังหวัดได้เลยนะคะ ถ้ายื่นแล้วมีปัญหาอะไรจะต้องกลับมาแก้ไขภายในเจ็ดวัน แต่ถ้ายื่นครบแล้ว ยื่นต่อคณะคณะอนุกรรมการต่อไปเพื่อที่จะพิจารณาภายใน สามสิบ วัน เห็นไหมไม่ยากเลยนะคะ แต่ถ้าใครฟังตรงนี้ยังไม่เข้าใจโทรไปสอบถามได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม สี่ สอง ต่อ สามแปดศูนย์ห้า หรือ สามแปดศูนย์หนึ่ง ไปลงทะเบียนกันเยอะๆนะคะ สิทธิพิเศษรออยู่และย้ำว่าลงทะเบียนฟรีค่ะ